มาครับ กินก้อยครับผม ทุกคนมา
ตัวมันนั่น ตัวมันเผามา ตัวเผาไปดึงมันมาถึงตัวหัว บ่ใส่แล้วถาขั้นน่ะ เอาขั้นหนาไว้
ถ่ายเดียว
เอาก็ถ่ายเดียว เอาบ่ต้องใส่ มันจะขั้นหนา
ได้ก้อยแซ่บๆ ครับมื้อนี้ครับ ก้อยขมๆ เลย ซกเล็กครับแบบนี้ ระบบสดเอาเลยเนาะ แซ่บๆ เลยครับ กินข้างทางยามมื้อเช้า ก่อนจะออกทำงานครับ มาครับมา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับ ที่เฮ็ดกับข้าวได้แซ่บมากเลย เจ๊นา ก้อยแซ่บ ต้มแซ่บ ต้มขม ก้อยขมครับ ซกเล็ก สั่งได้ทุกอย่างเลยครับ อาหารการกินมันก็มีหลายแบบ บ่ว่าสิเป็นผัดปลาดุก ผัดหมูป่า ผัดเผ็ดปลาไหล มีทุกอย่างครับ ของเป๊กก็มีเด้อครับเด้อ เป๊ก 20 เป๊ก 40 เป็นกั๊กก็มีครับ เป็นแบนก็มี เจ๊นาจัดให้ บ่แพงครับ เป็นกันเองครับผม ร้านอีสานบ้านเฮาเองครับ ข้างนิคมลาดกระบังนี่แหละ ข้างกับโลตัส ตลาดหน้าฮอนด้าครับ ฮอนด้านิคมลาดกระบัง เครื่องปรุงเพิ่นก็บ่แบบ บ่ขี้ถี่นะ ผักก็ได้ครับ บ่ว่าจะเป็นกระเทียม หอมดงหอมแดง พริกสด ผักนี่ โอ้ บ่เว้าเลย เอามาเป็นสวนเลยครับ แต่ผมบ่ได้เอามาให้เบิ่งซื่อๆ ผักอยู่ข้างๆ นี่เพียบอะ เจ๊นาจัดให้ ผักไม่อั้นครับ <laughs> ซกเล็กเพิ่นนี่ก็จานละ 60 ครับ ขมบ่เอาเรื่อง ต้องการแบบใดบอกเพิ่นได้ ขมมาก ขมน้อย ขมจัด ขมผู้ดี จะเอาแบบสับ แบบบ่สับได้เบิดครับ เจ๊นาจัดให้เพิ่นว่า แซ่บๆ นำกันได้ครับผม มีหลายแบบหลายสไตล์ต้องการเนาะ แต่ผมมักกินกระเทียมนะ ก้อยนี่ มันเข้ากันครับ กระเทียมกับหอมแดง พริกสด โอ้ย กินพร้อมเหี่ยพร้อมย่อยพร้อมไหม แซ่บหลาย โต๊ะข้างๆ เพิ่นก็มากินคือกัน แต่คลิปนี้ก็บ่ค่อยได้เว้านะครับ เพราะว่านั่งกินอยู่ร้านเลยบ่กล้าเว้า ก็เลยเอามาพากย์เสียงเอา ข้าวเหนียวสองห่อ จัดไปเลย มื้อนี้ก็ 70 บาทครับ ถือว่าโอเคแหละ กินก้อยเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละก้อย แซ่บคือเก่าครับ ไปไสก็ลืมบ่ได้อันก้อยนี่แหม ก้อยซกเล็กนี่ ก้อยเหนียวนี่ บอกเพิ่นว่าเอาแบบสับเด้อครับเจ๊ เจ๊นาก็จัดให้เลยนะ แต่ก่อนนี่ผมมากินประจำร้านนี้ครับ มากับหมู่ อย่างต่ำก็ต้องมีสองกักอะนะ สองกักนี่ตอนเที่ยงเด้ คนละเป๊ก สองเป๊ก กินแล้วก็เฮ็ดงานต่ออีก โอ้ย ม่วนครับ ม่วนเบิดมื้อ ยามมื้อแลงเลิกงานมาเพิ่นขายฮอด 3-4 ทุ่มพู้นเด้อ บางมื้อฮอด 6 ทุ่มครับ เจ๊นาขายตลอดเลย เนื้อเพิ่นนี่ โอ้ย ใหม่ๆ เลยเด้ เพิ่นเอามาใหม่ๆ สั่งมาตลอดครับ ใหม่ๆ เลย พวกตับ พวกเนื้อ พวกนี่แหละ พวกต้ม พวกต้มแซ่บ ต้มขมนี่ ไส้มีเบิดครับ ข้างนอกเครื่องในร้านนี้ ทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับ เจ๊นาพาแซ่บ นิคมลาดกระบังเด้อครับ ข้างตลาด หน้าฮอนด้าครับ ตลาดวัดทิพย์ ไผอยู่แถวนั้นก็ไปลองชิมเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าสิแซ่บอีหลีบ่ ร้านเพิ่นก็เป็นกันเองครับ